แหนมปลากรายเป็นอาหารแปรรูปที่ได้จากปลา เพื่อช่วยยืดอายุการเก็บรักษา และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นการถนอมอาหารอีกชนิดหนึ่ง โดยวิธีการนำปลากรายสดมาขอดเกล็ด แยกก้าง แล่เอาเฉพาะเนื้อ แล้วมาสับหรือบดให้ละเอียด เติมเกลือ ปรุงรสหมักจนมีรสเปรี้ยว จังหวัดมุกดาหารมีภูมิประเทศติดกับแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นประตูสู่อินโดจีน ประชาชนมีอาชีพเสริมคือการทำประมง เพื่อมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว โดยการนำปลามาทำอาหารชนิดต่างๆ เช่น ทำปลาร้า ปลาแห้ง แหนมปลา และไส้กรอกปลา โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน เดิมทำขึ้นมารับประทานภายในครัวเรือน และในหมู่ญาติพี่น้อง นำวัตถุดิบที่มีคุณค่าในท้องถิ่น เช่น ปลา เนื้อหมู เนื้อวัว ผักปลอดสารพิษ ปรุงโดยเน้นสูตรต้นตำรับความอร่อย ซึ่งกลุ่มอาหารแปรรูปบ้านอุ่นคำเจริญ ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ให้มีการระดมหุ้นการลงทุน ก่อตั้งเป็นกลุ่มอาหารแปรรูปบ้านอุ่นคำเจริญ มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบ คน ได้ดำเนินการผลิตผลิตภัณฑ์แหนมปลากราย มีการปรุงโดยเน้นสูตรต้นตำรับความอร่อย ของรสชาติอาหารอีสาน ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ถูกสุขลักษณะ มีการพัฒนาทั้งคุณภาพ และการบรรจุภัณฑ์ จนได้รับมาตรฐานจาก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อุปกรณ์และวัตถุดิบ วิธีการผลิต นำปลากรายตัวขนาดประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม มาทำการลอกเอาส่วนของหนังออก จากนั้นขูดเอาแต่เนื้อปลา โดยแยกเอาก้างออก เสร็จแล้วนำเนื้อปลามาบดให้ละเอียด นำกระเทียมที่โขลกแล้วมาผสมลงไป ตามด้วยเกลือ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จนมีน้ำออกมาจากเนื้อปลา นำข้าวสวยผสมตามลงไป และคลุกเคล้าขยำให้เข้ากัน โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาที นำน้ำออกจากเนื้อปลาให้หมด เสร็จแล้วใส่บรรจุภัณฑ์ โดยไล่ฟองอากาศออก นำมาทำเป็นแผ่น เก็บไว้ให้แข็งตัว โดยใช้เวลาหนึ่งวัน แล้วนำไปแช่เย็น เก็บไว้ได้นาน สามสิบ วัน เพื่อจำหน่ายต่อไป
แต่ก่อนบ้านเรานี่มีปลาตอง อีสานเรามันมีปลาตอง แต่ทีนี้พอพอตลาด ไปตลาดกว้าง ทีนี้เราก็ต้องใช้ปลากายเป็นปลากาย เพราะว่าปลาตองเรามันหายาก อ่าอ่าปลาปลาปลากายนี่คือเป็นตัวใหญ่ๆ เป็นจุดใหญ่นะคะ เอาแต่เนื้อคือเนื้อส่วนมากเราจะใช้วัตถุดิบที่ในพื้นที่ของเรา มันก็พออยู่ค่ะ ถ้างานเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถ้าสมมุติว่างานใหญ่เราต้องสั่งที่อื่นด้วย ต่างจังหวัดด้วยนะคะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละค่ะ แต่ว่าปลากรายที่บ้านเรามันมันก็เยอะ ส่วนมากจะสั่งเอาแต่เนื้อปลา พอเนื้อปลามามาทำแต่ก่อนก็ทำตลาดเล็กๆน้อยๆนะคะ ลงตลาดบ้านเราก็พอขายได้ อ่าเราทำเนี่ยเราจะเน้นคุณภาพ เน้นคุณภาพคือคัดปลาเนื้อดีเกรด เอ เลยค่ะ คือเนื้อปลาถ้าถ้าไม่ใช้ปลากายนะคะ จะทำไม่ได้เลย จะเอาปลาอื่นมาทำแหนมปลาจะทำไม่ได้ ถ้าเป็นปลาที่แบบว่าเกรด ถ้าไม่ใช่เกรด เอ จะทำแล้วจะเละ อันนี้เราเน้นคุณภาพก็คือสั่งแต่เนื้อปลาล้วนๆมามา พอเราติดตลาด ทีนี้ก็ส่งคัดสรรนะคะ ปีคัดสรรคือเราเริ่มทำเป็นกลุ่ม ทำเป็นกลุ่มอ่าคือเป็นกลุ่มอาชีพ แต่ก่อนยังไม่ทราบว่าโอท็อปเป็นยังไงนะคะ ก็มามาลงเป็นกลุ่มกัน ก็มีสมาชิก มีประธานกรรมการคณะกรรมการอย่างนี้ ดิฉันก็เป็นประธานกลุ่ม พอประธานกลุ่มได้แล้วก็ ทำทำออกตลาดทีนี้พอเขาบอกว่ามีโอท็อปต้องส่งคัดสรร ส่งคัดสรรไปก็เลยลองดูว่าเออทางพัฒนาชุมชนแนะนำว่าให้คัดสรรนะ ถ้าไม่คัดสรรเราจะไปออกตลาดไกลไม่ได้กว้างไม่ได้ เพราะว่าเราต้อง ให้ไปขึ้นทะเบียน จดทะเบียนเป็นโอท็อปปีสี่เจ็ดคัดสรร ปีสี่เก้าก็คัดสรรก็ได้ห้าดาวทั้งสองครั้งนะคะ อ่าได้ห้าดาวมาก็ได้ไปออกตลาดไปเรื่อยๆ ทีนี้พอติดตลาดแล้วลูกค้าก็โทรมาทั้งส่งทั้งทางเครื่อง ส่งทั้งทางรถไฟ ส่งทั้งทางรสพส่งไปทั่ว ทั่วทั่วประเทศไทยของเราน่ะคือถ้ามีเครือข่ายที่ไหนก็รู้สึกติดตลาด พอไปที่ไหนก็บอกว่าทานแล้วอร่อย อ่าได้ไปดูงานถึงประเทศญี่ปุ่นเขาก็เชิญไปดูงานแล้วไปดู packing ของเขาก็ได้ ความรู้มาเพิ่มเติมแล้วก็มาว่าเออเขาทำยังไงเขารสชาติของเขาเป็นยังไงเราก็มาปรับ มันก็เหมือนของเราเพราะว่าทางอีสานของเราชอบอย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้คือทำหลักกลางๆไว้นะคะคือรสชาติเอาดั้งเดิมไว้เลยนะคะ เนี่ยคือดั้งเดิมของแหนมปลากรายมาจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้ดั้งเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะไม่ใช่ว่า ของไอ้ดั้งเดิมของเราดีจริงๆนะคะจนถึงปัจจุบันก็ยังรักษาไว้จน ให้ลูกให้หลานสืบเนื่องต่อไป
แหนมปลากราย กลุ่มอาหารแปรรูปบ้านอุ่นคำเจริญ อำเภอนิคมคำสร้อย มีวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น โดยกลุ่มแม่บ้านที่อยู่ในชุมชน ได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นในการแปรรูปอาหาร จากคนรุ่นก่อน สู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ เพื่อรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ให้กับคนรุ่นต่อๆไป โดยมีกรรมวิธีเทคนิค เคล็ดลับของเนื้อปลา และเครื่องบด ผสมให้เข้ากันจนได้ที่ เน้นความสะอาด รสชาติอร่อย ใช้เนื้อปลากรายล้วนๆ ไม่มีส่วนผสมของแป้ง ผงฟู และสารเจือปนอื่นๆ มีบรรจุภัณฑ์สวยงาม ได้รับมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีการจำหน่ายให้ลูกค้าประจำ ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด จำหน่ายตามงานที่ส่วนราชการหรือเอกชนจัดขึ้น สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี